พี่ๆถามเข้ามาว่า อีซูซุขอบ สิบเจ็ด ที่จัดโปร หมื่นสามพัน ยังมีของอยู่ไหมมีค่ะ
เตรียมไว้รอแล้วค่ะพร้อมติดตั้ง
หรือจะเปลี่ยนใจเอาขอบ สิบแปด ก็ได้นะคะ
ถ้างั้นวันนี้มาอัปเดตกันหน่อยแล้วกัน
ว่ามีล้อรุ่นไหนพร้อมให้บริการอีซูซุขอบ
ล้อ
ยี่สิบ ขอบ สิบแปด ขอบ สิบเจ็ด ตอนนี้มีครบทุกรุ่นเลยค่ะ ไม่ได้มีแต่ อีซูซุนะคะ โตโยต้า
ลี
โวพีเรเนอร์ สองจุดสี่ ขอบ สิบเจ็ด ขอบ สิบแปด หรือจะเป็นล็อกโคมีครบเลยตอนนี้มีครบค่ะ มีชุดไหนเข้าตาหรือตามหาพี่ๆคลิกที่หน้าโปรไฟล์นะคะ
อยู่
มีเบอร์โทรและช่องทางการติดตอนนี้เราอยู่ที่สาขาหนึ่งจังหวัดปทุมธานี
ติดต่อ
ร้านจะหยุดทุกวันพุธนะคะ สาขาสองอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ เปิดให้บริการทุกวันค่ะสินค้าที่พี่ๆเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์ค่ะ
ค่ะ
คัดมาให้แล้วขายสเปคเดียวเลยค่ะ เส้นสีตุ่มหน้ายางต้องอยู่ใหม่มากๆ
อยู่
ราคาย่อมเยานะคะ หากไปเทียบกับเบิกใหม่เบิกศูนย์ ประหยัดกว่าแน่นอนค่ะ ล้อชุดเก่าเปลี่ยนออกไม่ได้ใช้แล้วไม่รู้จะเก็บไว้ไหน
ไม่
หักเทิร์นเป็นส่วนลดได้เลยค่ะ เห็นมีแต่แม็กพร้อมยางเท่านั้นเลย สมมุติว่าพี่อยากจะเปลี่ยนเฉพาะยางได้ไหม ได้เลยค่ะ เฉพาะยางบางเบอร์เราก็มีแยกขายพี่ๆลองคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินเช็คให้พร้อมทั้งแจ้งราคา เว้นแต่บางรุ่นบางเบอร์ของมีน้อยหรืออย่างตัวท็อปเราจะไม่ได้แยกต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ
ค่ะ
มีให้เลือกหลากหลาย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ชั้นนำตลาดรถใช้งานบ้านเราค่ะ ล้อและยางป้ายแดงนะคะ ลายล้อแม็กแล้วยางก็จะอัปเดตตามรถรุ่นปีนั้นๆเลยค่ะ น่าสนใจถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่ๆสาวกล้อเดิม หรือจะเป็นกลุ่มคนที่เน้นใช้งานจริงๆ ยางเดิมติดรถใช้ดีและทนแน่นอนว่าผ่านการ
ค่ะ
test มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แถมล้อรุ่นใหม่ๆตอนนี้ก็สวยตามยุคตามสมัยค่ะ อินเทรนด์สุดๆ ก็ยังเน้นความแข็งแรงนะคะ ทนใช้งานสมบุกสมบันได้จริง ดูแลรักษาง่ายด้วยค่ะ ให้พี่ๆเห็นชัดๆเลยนะคะ ว่าเส้นสีหน้ายางยังอยู่ตามแบบฉบับล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์ ยางก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ยางก็ต่างกันออกไปนะคะ สมมุติว่ามีของหลายชุด พี่ๆก็สามารถเลือกได้เลย ยางป้ายแดงจะรับประกันให้
เลย
สอง ปีไปเลยค่ะ ใช้ไปเลยทนๆยาวๆสินค้าก็จะมีอัปเดตเข้าใหม่ทุกวันเลยค่ะ
ยาว
มีสื่อออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มให้พี่ๆได้เข้าไปอัปเดตค่ะ
ค่ะ
เห็นทั้งรีวิวและสินค้าเข้าประจำวัน เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นสุดพิเศษและกิจกรรมดีๆจากทางร้าน ฝากร้าน ต.เจริญการยางไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกด้วยนะคะ